เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่าน obby กันต่อดีกว่า
ด่าน obby อะไรเนี่ยพี่ฝน
ด่าน obby ที่เล่นกัน3คนไง
ก็เลยต้องพาฉันมาด้วยสินะ
ใช่แล้วล่ะปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
ปาพี่ฝนเล่นยังไงอะ
นี่ไงเราจะต้องกดตุ่ม
กดตุ่มอีกแล้วเหรอ
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนกดตุ่มให้ก่อนก็แล้วกันฮึบชึบมาแล้ว
แล้วพี่เอกต้องมากดตุ่มเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วกดไปเลย
แล้วไงต่อ
ปุ๊กปิ๊กมาแล้วเข้านี่ไงมาแล้วตุ่ม
โอ้อ้าว
<laughs> ปุ๊กปิ๊กกระโดดมาเร็วๆก็กระโดดไปเรื่อยๆไงเดี๋ยวมีตุ่มอันไหนเปิดออกมาเราก็กระโดดไปพร้อมกันเฮ้ยเกือบไปเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วพี่เอกทำไงอะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยมันหายมันหาย
เร็วเร็วปุ๊กปิ๊กเร็วเร็วเร็วนายอย่าช้า
ฉันรู้แล้วล่ะนะ
กระโดดไปเร็วๆเข้าพี่ฝนตุ่มจะหายแล้วฮึบฮึบชืบมาเลย
เฮ้ยเรารอดแล้ว
เฮ้อรอดจนได้เดี๋ยวต่อไปอันนี้ไม่รู้จะต้องกระโดดไปยังไงเหมือนกันน่ะนะ
รอดแค่ stage แรกเองยังเหลืออีกเพียบเลยทางนู้นนะดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูท่าทางตุ่มตรงนี้มันจะหายด้วยนะเนี่ยขอบอก
แล้วเราจะกระโดดกันยังไงอะ
เราจะต้องนี่ก่อนเลยเดี๋ยวขอเล็งดูก่อน เฮ้ยตุ่มมันหายจริงๆด้วย
เรากระโดดไปยืนอย่างนี้ก่อนได้ใช่เปล่า
น่าจะได้นะเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยกระโดดอ้าวเฮ้ยมันล่วง
<laughs> หายเฉยเลย
มันหายไปเฉยเลยอะ
ทำยังไงกันดีอะ
เอาพวกปิ๊กนายกระโดดไปได้งั้นเหรอ
อ่ะก็กระโดดง่ายๆแค่นี้เองอะ
โอ้โหพี่เอกดูปุ๊กปิ๊กดิ
โอ้โหอย่างนี้แย่แล้วอ่ะพี่ฝน
นี่ไงกระโดดอันนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนิดเดียว
เฮ้ยพี่ฝนมันหายไปอ่ะ
มันไม่หายเมื่อกี้พี่ฝนกระโดดพลาด
เอ้ยของพี่เอกอ้า
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายเป็นแมวนี่ดีชะมัดเลยนะ
<laughs> ฮะเกี่ยวอะไรกันน่ะ
ก็นายเป็นแมวนายกระโดดเก่งไงฮือผ่านแล้ว
โอ้ยพี่ฝนของพี่เอกกระโดดไปไม่ได้อ่ะ
พี่ฝนผ่านแล้วทุกคนเดี๋ยวรอพี่เอกก่อน
เฮ้ย โอ้โหโดดพลาด
ต่อหน้าต่อตาเลยอะตอนนี้พี่เอกกำลังใช้สมาธิขั้นสูงเฮ้มมาแล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อได้แล้วได้แล้วพี่ฝน
โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ทุกคนช่างยาวนานเหลือเกิน
ทำไมพวกนี้โดดกันช้าจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรากันไปกันต่อดีกว่าดูท่าทางตรงนี้จะเป็นแท่งเลเซอร์โอ้โห
โอ้ย
<laughs> มันลื่นน่ะ
แล้วทำไมเดินไม่ดูเลยว่าพื้นผิวมันเป็นเนี่ยเป็นน้ำแข็งอ่ะ
แล้วทำไมนายยืนอยู่เฉยๆตรงนั้นได้อ่ะ
เออฉันมีทักษะและความสามารถพิเศษ
โอ้สุดยอดไปเลยไปเร็วเข้าเดี๋ยวตามปุ๊กปิ๊กไป
ตามฉันมานะ
โอ้นายกระโดดเก่งมากเลยนะเนี่ย
อ้าวปุ๊กปิ๊กหายไปไหนอ่ะ
<laughs> หายไปแล้ว
เมื่อกี้ฉันพลาด
นี่ไงนี่ไงอ๋อมันค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมันกระโดดมาได้
เฮ้ย เฮ้ย
กระโดดมาแบบ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกระโดด
โอ้โหอีกนิดเดียว
กระโดดกระโดดกระโดดอยู่กระโดดอยู่ทุกคนโอ้โหปุ๊กปิ๊กหายไปแล้วพี่ฝน ปุ๊กปิ๊กหายไปแล้ว
พี่เอกผ่านแล้วเหรอ
อ้าว
ผ่านแล้วเหรอ
อ้าวเดี๋ยว <laughs> แล้วคนอื่นเป็นไงอ่ะ
นี่ไงกำลังไปฮึบฮึบฮึบมันจะต้องใช้มุมสูงแบบนี้ฮึบฮึบ
เรื่องนั้นนะฉันรู้แล้วเรื่องมุมสูงอ่ะ
มาแล้ว
จริงๆอ่ะฉันกระโดดมาถึงแล้วนะ
อ้าวแล้วนายหายไปไหนอ่ะ
พอดีพี่เอกบังข้างหน้าฉันเลยตกอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มันมีตุ่มอีกอ่ะทุกคน
มีตุ่มอีกเหรอพี่ฝน
นี่ไงมีตุ่มใครจะกระโดดไปก่อน
อ้าวเหยียบละ
เดี๋ยวฉันกระโดดต่อเอานายไป แล้วเดี๋ยวฉันกระโดดต่อนะ
เอาเลยพี่ฝน
มาแล้ว กระโดดต่อเลย
ได้เลย
ได้แล้ว มาแล้วเร็วเข้า
พี่เอกเหรอ
พี่เอกเลย
ปุ๊กปิ๊กสิ
ปุ๊กปิ๊กสิเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กโดดมาเดี๋ยวฉันกระโดดต่อได้แล้วมีเพื่อนมาด้วย
เอาเร็วปุ๊กปิ๊กแล้ว
โดดเร็วเร็วโดด
โอ้พี่เอกเกือบโดนแล้วเร็วเข้าพี่ฝน
มาแล้วมาแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วเร็ว
มาเร็ว
ปุ๊กปิ๊กเร็วเร็ว
โอ้ยผ่านแล้ว
โอ้ยผ่านแล้วทุกคนโอ้ยเกือบไป
เพื่อนนี่ถึงกับเครียดเลย
เดี๋ยวมีเพื่อนจะไปกับเราด้วยนี่เอาบี้3 คนหรือ4 คนกันแน่เนี่ยฉันชักเริ่มสงสัย
เขาบอกว่าต้องใช้2 คนถึงจะขึ้นไปตรงนี้ได้อะ
อ๋อเดี๋ยวมานี่เร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดให้
พี่ฝนจะกระโดดให้นะพี่ฝนกระโดดเลย
เอาให้พี่ฝนกระโดดขึ้นไปเหรอ
ใช่
เอากระโดดนี่ขึ้นมา
ฮึบ
ดันดันดันมาแล้ว
ขึ้นไปอีกคนนึงขึ้นไปคนนึง
นี่ไงมันมีตุ่มตรงนี้
ปุ๊กปิ๊กขึ้นไป
เดี๋ยวใจเย็นมาเร็วเข้า
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงเอาเดี๋ยว
<laughs> ทำไมพี่ฝนไม่กดไว้
เอาใหม่กดแล้วมาเร็ว
กดแล้วนะ
กระโดดผ่าน
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เอาใหม่เดี๋ยวให้มาใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
กำลังจะบอกอยู่พอดีเลยว่าให้พี่เอกมาให้ถึงก่อน
เดี๋ยวใจเย็นฮึบโดดแล้วไปเลย
ละเหยียบอันนี้
เหยียบอันนั้น
มาแล้วนะ เอานะเหยียบอันต่อไปละ
เหยียบอันต่อไปมาเร็วปุ๊กปิ๊กตามมาเร็วเข้าเฮ้ยโอ้โหไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ฮึบเอาแล้วเร็วโดดไปเดี๋ยวฉันจะกระโดดต่อเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวคิดก่อนรอใจเย็นใจเย็น
กระโดดเลย
เดี๋ยวดิแป๊บนึงไอ้นี่มันจะหายป่ะโอ้โหเกือบไปเกือบหล่น
อะไร
เดี๋ยวมันหาย
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่เฉยๆก่อน
ปุ๊กปิ๊กอย่าเหยียบ
ปุ๊กปิ๊กอย่าเหยียบนายอยู่เฉยๆก่อน เอาพี่เอกเหยียบใหม่
เหยียบ
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
อันต่อไป
เหยียบเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเหยียบเร็ว
เหยียบเร็ว
เหยียบเร็ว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 เหยียบเร็ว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 ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
มาเร็วปุ๊กปิ๊กเร็วเข้า
เอาเร็ว
เร็วพี่ฝนมาเร็ว
เอาแล้วใครจะกระโดดกัน
มาเร็ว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 
มันไปได้ที่ไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะต้องใช้อีกคนนึงอ่ะ
โอ้ต้องอยู่ข้างบน2 คนเหรอเนี่ย ปุ๊กปิ๊กเราต้องกระโดดกลับกันแล้ว
โอ้ยปวดหัว
งั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กลงไปอยู่ข้างล่างนะ
ปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างล่างก่อน
เดี๋ยวพี่เอกขึ้นมาข้างบนปุ๊กปิ๊กช่วยส่งพี่เอกขึ้นไปที
มาเร็วเข้า เอาทีนี้ดูกันสองคนนะ
เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบเลย
เหยียบเลย
เหยียบอีก
เร็ว
เหยียบอีก
เร็วเร็ว
มาแล้วพี่ฝน
มาแล้วปุ๊กปิ๊กนายใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนายอย่าเพิ่งไป
พี่ฝนต้องขึ้นข้างบน
ใช่ใช่ต้องขึ้นข้างบน
ฮึบฮึบ
มาแล้วมาแล้ว
พร้อมยัง
เอาพร้อมแล้ว
ปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวดูลาดเราปุ๊กปิ๊กนายกลับมาก่อนนายกลับมาเร็ว
ทำไมฉันต้องกลับไปอีกอ่ะ
โดดกลับมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบียกออกก่อนออกก่อน
ออกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะลองให้มันดูซิว่ามันจะเขียวไหม
มันไม่เขียวนะตรงเนี้ย
มันไม่เขียวแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่ามันเหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้วไง
เหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อนเหยียบค้างไว้ก่อน
เหยียบค้างไว้
เหยียบค้างไว้เอาปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะเดี๋ยวนะรอใจเย็นนะเดี๋ยวมันจะสลับหาย
สลับหายอีก
มาแล้ว
เหยียบเลยเหยียบเลย
เหยียบเลย เหยียบเลย เหยียบเลย
เหยียบไปอีกๆถึงแล้ว
เหยียบไปเร็ว เหยียบ ถึงแล้ว
เหยียบให้เบรกด้วย
ถึงแล้ว
ไปเร็วทุกคน
มาเร็วมาเร็ว
ไปเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ถึงแล้ว
โอ้ผ่านแล้วเดี๋ยวฉันดูลาดเราก่อน
แล้วปุ๊กปิ๊กไม่มา
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
ฉันมาแล้ว
เดี๋ยว อันนั้นนายจะต้องปีนบันไดขึ้นมา
เราต้องปีนบันไดขึ้นไปเหรอพี่ฝน
ใช่ใช่ปีนบันไดขึ้นมา
แล้วไงต่อ
แล้วดูลาดเราก่อน นี่กระโดดลงมาตรงนี้ไม่เป็นไรลงมาได้เลย
ลงมาได้เลย
ใช่แล้วลงมาได้เลยทุกคน
ฮึบมาแล้ว
โอ้
ได้แล้ว
ผ่านแล้วมีจุด save แล้ว
ได้ save แล้วทุกคน
โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเฮ้ยตรงนี้เหมือนกับว่ามันสว่างขึ้นเปล่า
สว่างไม่เท่าไหร่ทำไมปุ่มเอียง
ปุ่มมันเอียงแฮะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวโอ้โหปุ่มหายด้วย เดี๋ยวขอดูเส้นชัยก่อนเฮ้ยเรามี bandage ขึ้นอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
อ้าวก็เราได้ด่านนึงก็ได้ทีนึงไง
เดี๋ยวนะโหข้างบนนี่อย่างสูงเลย
เหยียบนะ
เหยียบเลยเหรอ
เหยียบแล้ว
พี่ฝนเหยียบอันนี้
อ้าว
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
เหยียบอันนู้น
ตุ่มมาแล้วเหยียบแล้วเร็ว
ปุ๊กปิ๊กไป
เร็ว
พี่เอก
เร็วเร็วเร็ว
ปุ๊กปิ๊กเหยียบ
พี่ฝนเหยียบ
พี่เอกเหยียบ
พี่ฝนเหยียบปุ๊กปิ๊กนายดูด้วยนะ
ฉันรู้แล้วล่ะนะ
เร็วเข้า
มาแล้วพี่ฝน
พี่ฝนครับวันนี้พวกเราจะผ่านด่านกันได้หรือเปล่าครับ
ก็น่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยเร็ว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 มา
โอ้พี่เอกเกือบไม่ผ่านคนเดียวแล้วเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวมันมีตุ่มตรงนี้ดูท่าทางเราจะต้องเหยียบแล้วก็โอ้โห โอ้
วันนี้จะได้ขึ้นไหมเนี่ย
โหอะไรจะสูงขนาดนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวลองดูก่อน
เอายังอ่ะ
นี่ไงเหยียบแล้ว
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ๋ออันนั้นมันกระโดดได้เลยเหรอ
กระโดดได้เลยเปล่า
กระโดดได้เลยแต่ว่าต้องรีบขึ้นไปแล้วก็มีจุดให้หยุด
อ๋อนั่นไงมันมีจุดตรงนั้นไง
ปุ๊กปิ๊กนายขึ้นไปดิ
อ๋อปุ๊กปิ๊กนายจะต้องกดข้างบนก่อน
เฮ้ยรอก่อนปุ๊กปิ๊กใจเย็น
มีขึ้นมา
มีแล้วฉันกระโดดอยู่มันมีจังหวะกระโดดอยู่นี่ไง
กระโดดขึ้นไปนะเรื่อยๆนะมันจะมีตุ่มนะ
ฉันรู้แล้วล่ะนะ
นายอยู่ไหนล่ะฉันมองไม่เห็น
ฉันอยู่เกือบข้างบนสุดแล้วอ่ะ
ใจเย็นนะปุ๊กปิ๊ก
นี่มีจุดให้เหยียบแล้วเดี๋ยวพี่เอกไปนะรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยว อ๋อมันจะต้องใช้3คนอ๋อเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องขึ้นไปเหยียบข้างบนต่อ
เอ้ยหล่น
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงตุ่มเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วเหยียบยังเหยียบยัง
นี่ไง เหยียบเลยพี่เอกจะต้องเหยียบเดี๋ยวพี่ฝนจะขึ้นอันสุดท้ายไง
เดี๋ยวพี่เอกมองไม่เห็นน่ะเอามันหายไปไหนอันนึงอะ
มันหายไปไงเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมา
อ๋อมันกระพริบเอ้ยหล่นอีกแล้ว
เอาหล่นอีกแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นมาเอง
งั้นพี่ฝนไปแทนแล้วกัน
ใช่เลยพี่ฝนไปแทนฮึบนี่ไงมันหาย มาแล้วกระโดดเหยียบตุ่มเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วนะ
เหยียบตุ่มแล้ว เดี๋ยวมันมีตุ่มขึ้นอีกเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเกือบไป <laughs> เกือบไปเกือบไป
ได้ไหมอ่ะ โอ้มันมีตุ่มขึ้นข้างบนอีกเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
อ๋อเดี๋ยวเรากระโดดไปเลยก็ได้มั้งปุ๊กปิ๊กนายมีทางขึ้นเปล่า
เอา ฉันไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
ใจเย็นนะ
เฮ้ยพี่เอกจะถึงปุ่มแล้วทุกคน
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอโอ้โหหล่น
พี่เอกจะถึงปุ่มแล้วโอ้ยถึงพอดี
โอ้โห หล่นไกลเลย
อ้าวทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปใหม่มาเร็วเร็วเร็วปุ๊กปิ๊ก ฉันเห็นนายแล้ว
เฮ้ยได้สักที
โอ้ยสุดยอดไปเลยกว่าจะมาได้ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เราต้องแบ่งช่องไปทางนู้นนะพี่ฝน
แบ่งช่องไปทางไหนอ่ะ
นี่ไง
นะ
พี่ฝนต้องเดินไต่สลิงขึ้นไป
สลิงฝั่งนี้ไม่มี
มีดิสลิงเวลาเหยียบปุ๊บสลิงมันจะขึ้นให้ไง
นี่ อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฝนไป
พี่ฝนจะไปฮะเดี๋ยวพี่เอกอยู่ทางขวานะ
ใช่ใช่ใช่ เอามาแล้วสลิงมาแล้วเร็ว
มาแล้วพี่เอกไปทางนี้นะ
ไปเลย
นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วเอาเหยียบแล้วปุ๊กปิ๊กนายขึ้นมาได้ยัง
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเลยเหยียบเลย
ค่อยๆค่อยๆก่อน
เหยียบสลิงเหยียบสลิง
เอาเหยียบแล้วสลิงมาแล้ว
ของใครเนี่ย
ของใครไม่รู้ของพี่ฝน
ของฉันเอง
ของพี่ฝนก็มีแล้ว เอาล่วงไปแล้ว
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ฉันอยู่ข้างล่าง
ฉันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวฉันเหยียบข้างบนนี้ให้มาแล้ว
เอาละพี่เอกไปแล้วนะ
มาเลยพี่ฝนเหยียบเรียบร้อยแล้ว
พี่เอกกำลังวิ่งอยู่
มาแล้วเร็วเข้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
ถึงแล้ว
ยังเหนื่อย
ถึงแล้วทุกคน
โอ้ยังเหนื่อยทุกคน
โอ้นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วพี่ฝน
โอ้ ไหนถึงไหน
นี่ไงจุดเซฟ
โอ้นั่นไงที่เส้นชัย
เฮ้ยยูฮ
เอาไปเลยไปเลยทุกคนตรงนี้ง่ายโอ้เดี๋ยวไม่ง่ายแล้ว
ู ไม่ง่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันหายมันหาย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันมีหาย
เดี๋ยวไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนมั้งเนี่ย
มันมีหาย
โอ้โอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลยอะทุกคน
โอ้โหใช่ใช่มันหาย
ฮึ ฮึฮึฮึแล้วพี่เอกรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้
รอดอ๋อรู้แล้วมันแค่เลือดลด
โอ้ตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันแค่เลือดลดปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
เดี๋ยวฉันเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะ
โอ้โห โอ้สุดยอดเลยปุ๊กปิ๊กเฮ้ยนี่ไงเห็นป่ะมันไม่ตุยอ่ะทุกคนมันแค่เลือดลดเฉย
อย่างนี้ค่อยดีหน่อย
ๆโอ้เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะ
ต้องแยกกันไปซ้ายขวากับตรงกลางอ่ะ
แยกกันไปซ้ายขวากับตรงกลางเส้นชัยอยู่อีกไกลไหมเนี่ย
เอาใครไปซ้ายใครไปขวาใครไปตรงกลางอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายไปก่อนเนาะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรมั่งอ่ะ
นายก็กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดได้เปล่า
ก็ได้อยู่นะ
เออกระโดดได้นี่ไง แล้วไงต่อ
ต้องไปกดปุ่มตรงนู้นปุ๊กปิ๊ก
โอ้โหเดี๋ยว พี่ฝนลองดู
พี่ฝน
เฮ้ยมันไม่ง่ายนะเนี่ย
คนที่กระโดดไปตรงกลางจะต้องคอยกดปุ่มให้คนที่อยู่ไปทางซ้ายกับทางขวาด้วยนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวทีละอันทีละอัน
เดี๋ยว นี่ตุ่มอะไรเนี่ย
ต้องเลือกปุ่มให้แล้วแหละ
ตุ่มอะไรอ่ะ
กดดิไอ้ของพี่เอกได้แล้วหนึ่งอัน
เดี๋ยวใจเย็นเอาเดี๋ยวอ๋อนี่มันจะต้องวนไป
อ้าวหล่น มันสไลด์พี่ฝน
เดี๋ยวนะ
เอานะ
อ๋อมันไม่เป็นไรเลยเนี่ยกดอย่างเดียวกดอย่างเดียว
กดดิกด กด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 
มากดเลยกดยาว
มาแล้ว กดยาวเลยนะ
กดยาว
โอ้โห โอ้โห
กดยาวเลย
อีกนิดเดียว
มาเร็วเร็วเร็ว
จะถึงแล้ว
กดยาวเลยมาเร็วเข้า เร็วเร็ว
มันลื่นมันลื่นเดี๋ยว
เร็ว เร็ว
มันลื่น
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันลื่น
เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวเดี๋ยวตานายบ้างปุ๊บ <laughs> ปุ๊กปิ๊กมา
อย่างลื่นน่ะ
เร็วฉันกดให้นายแล้วกดแล้วกดแล้ว
มันโดดยากชะมัดเลย
มาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเข้าฉันเลี้ยงตุ่มให้นายแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้าเร็ว
ทำไมมันยากจังอะ
เร็วเร็วเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กนายจะต้องกดตุ่มมันนั้น กดตุ่ม
ฉันต้องกดตุ่มอะไรอะ
กดตุ่มมันนี่เร็วแล้วนายกระโดดไปเลยเร็วเข้ากระโดดไปเส้นชัยเร็วเดี๋ยวมันจะหมดเวลา
หมดเวลาแล้วอะ
นายถึงแล้วเก่งมากปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันกดให้พี่เอกก่อน
เอาพี่ฝน
ว่าไง
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ถ้าพี่เอกกระโดดไปตรงๆได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลอง
แล้วทำไมเราจะต้องกระโดดไปทางนั้นน่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องมีตุ่มตรงนี้
ตุ่มตรงไหนอะ
นี่ไงมันจะมีตุ่มเส้นชัยตรงนี้
ตุ่มเส้นชัยเหรอ
ใช่มันจะต้องมีตุ่มนั่นไงปุ๊กปิ๊กนายกดเลย นายกระโดดกลับมากดเลย
ถ้าปุ๊กปิ๊กกระโดดกลับไปกดเลยได้ไหม
นายกระโดดกลับมากดเลยได้เปล่ากดได้ไหม กดได้ไหม
ปุ่มหายพี่ฝน
มันหายเหรอ
ปุ่มที่พี่ฝนกดเมื่อกี้หายอ่ะ
ไหนเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ปุ๊กปิ๊กนายกดใหม่ นายกดใหม่เดี๋ยวฉันกดให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
เอากดเลยปุ๊กปิ๊กกดปุ่มเลย
กระโดดกลับมากดตุ่มได้เปล่า กระโดดกลับมาเลย
กระโดดกลับมาไม่ได้เหรอ
อ๋อกระโดดกลับมาไม่ได้พี่เอกต้องกระโดดกลับไปใหม่
โอ้โหพี่เอกต้องกระโดดกลับไปใหม่เหรอ
กระโดดกลับไปใหม่
โอ้โหอะไรกันนี่
เอายัง
<laughs> เอายัง
เอาแล้วนะ
เอาเลย
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาอันนี้ไม่มี
เอาเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วเร็ว
น่ากลัว น่ากลัวมาก
มาเร็ว
น่ากลัวมากเลย
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งหาย
เร็ว
อย่าลื่น
ตุ่มมาแล้ว
อย่าลื่นสิทำไมลื่นทำไมลื่นแท้
อย่าลื่น เดี๋ยวเร็วเร็วตุ่มตรงนั้นเห็นเปล่าโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เกือบตกแล้ว
นิดเดียวกดตุ่มกดตุ่มกดตุ่ม
กดตุ่มกด เร็วๆดิรีบมา
ไม่ต้องรีบมาแล้วเพราะว่ากดตุ่มเรียบร้อยแล้วพี่เอกกระโดดมาทางนี้เลย
งั้นพี่เอกกระโดดไปตรงกลางแล้ว
กระโดดมาตรงกลางเลยโอ้โหกว่าพี่เอกจะมาถึงได้นี่นานเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วยไม่ได้กว่าจะกระโดดมาได้ไม่มีคนกดให้อ่ะ
เมื่อกี้ปุ๊กปิ๊กกลับไปกระโดดให้พี่เอกสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ยังไงฉันก็ไปได้อยู่แล้วฉันเป็นแมวฉันเก่ง
อยากจะบอกว่ายังมีอีกหลายด่านที่เราจะต้องผ่านข้ามไปนั่นดูข้างหน้าเร็วเข้า
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วงั้นเอาอย่างงี้ก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย